รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย ทุกจุดบนแผนที่การเดินทางยังมีเรื่องราวที่เราให้เราไปค้นหา มาเรียนรู้ความหมายของการเดินทางไปพร้อมกับสมุดบันทึกหน้าใหม่ของเรา
ลุยเดี่ยวเที่ยวเมืองไทย
จุดหมายถัดมาของแป้งเป็นทั้งสถานที่ท่องเที่ยวและที่เก็บเกี่ยวความรู้เลยนะ และวันนี้แป้งคงได้อะไรกลับไปเยอะเลย ที่ตำบลหมอกจำแป่ อำเภอเมือง จังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นที่ตั้งของโครงการพัฒนาที่สูงปางตองตามพระราชดำริ โครงการที่มีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของราษฎรในพื้นที่ ด้วยการแก้ปัญหาการตัดไม้ทำลายป่า การทำไร่เลื่อนลอย และการปลูกฝิ่นให้หมดไป จนความเป็นอยู่ของชาวบ้าน ซึ่งเป็นชาวไทยใหญ่และชาวเขาเผ่าต่างๆ เริ่มดีขึ้นอย่างยั่งยืนจนถึงปัจจุบัน ด้านในของโครงการพัฒนาที่สูงปางตอง มีแปลงสาธิตการเกษตรหลายประเภท ทั้งไม้ดอกไม้ผล รวมถึงมีสถานีวิจัยทดลองพันธุ์สัตว์ด้วย และที่แป้งอยากเห็นมากๆ คือฐานเรียนรู้กล้วยไม้ท้องถิ่นและเฟิร์น ไปดูกันดีกว่า ฐานเรียนรู้แห่งนี้สร้างขึ้นตามพระราชสวนีของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ด้านในมีกล้วยไม้ที่ดูสวยแปลกตาและขนาดใหญ่มาก เห็นแล้วได้แรงบันดาลใจ กลับจากทริปนี้ แป้งคงได้ลองฝึกเลี้ยงกล้วยไม้กับเขาบ้างแน่ๆ <laughs> จากนั้นแป้งแวะมาทักทายเจ้าแกะน้อยๆ ในโครงการปรับปรุงพันธุ์แกะเพื่อเผยแพร่สู่เกษตรกร แกะจำนวนมากที่นี่ถูกเลี้ยงและผสมพันธุ์อย่างจริงจัง นอกจากจะมีพื้นที่กว้างขวางให้แทะเล็มหญ้าแล้ว ขนพองฟูที่จะงอกยาวออกมาเสมอนั้น จะถูกตัดและนำไปแปรรูปต่อยอดเป็นสินค้าจากขนแกะที่มีราคาไม่แพงอีกด้วย ดีจัง ที่นี่เปิดต้อนรับนักเดินทางทุกวัน ตั้งแต่เช้าถึงเย็นเลย หลายคนจะได้มีโอกาสมาศึกษา เรียนรู้ว่าโครงการพัฒนาที่สูงปางตองแห่งนี้ ได้สร้างคุณค่าให้กับคนในพื้นที่แค่ไหน วันนี้แป้งก็ได้เรียนรู้อีกอย่างหนึ่งนะ ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่แบบใด หากได้รับการบริหารจัดการที่เหมาะสม ก็สามารถกลายเป็นพื้นที่ที่มีคุณค่า และสร้างความสุขได้ทั้งนั้น จริงไหมเจ้าแกะน้อย